iPhone X รุ่นบุกเบิกหน้าจอเต็มขอบของ iPhone ในปี 2020 มันยังจะไหวอยู่หรือเปล่า เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่หลายๆคนเนี่ยถามกันเข้ามาว่าพี่ครับ iPhone X เนี่ยยังน่าใช้อยู่ไหมในปี 2020 นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย iPhone X ก็เปิดตัวในปี 2017 นะฮะปลายปี 2017 ก็ประมาณ 2-3 ปีนะเปิดตัวมาพร้อมกับตัว iPhone 8 กับ iPhone 8 Plus เลยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันว่าในปี 2020 แล้วเนี่ย iPhone X ที่เป็นรุ่นบุกเบิกหน้าจอเต็มขอบเต็มตาแบบนี้ของ iPhone นะครับมันยังน่าใช้อยู่หรือเปล่าและการใช้งานมันยังไหวอยู่ไหมนะครับแต่ก่อนที่จะไปฟังนะครับก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยกันตอบคำถามหน่อยนะครับว่าเวลาซื้อมือถือมาเครื่องนึงเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยใช้กันประมาณกี่ปีนะฮะก็คอมเมนต์เล่าให้ตี๋ไอฟังนิดนึงนะครับและที่สำคัญมากๆเลยนะครับอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยกันกด Subscribe ให้กับ Channel อาตี๋รีวิวด้วยนะครับเพราะว่าทุกการ Subscribe ของเพื่อนๆเนี่ยเป็นกำลังใจให้กับทีมงานอาตี๋รีวิวมากๆเลยนะครับเพราะมีคนดูเนี่ยแต่ก็ยังไม่ค่อยมีคนกดเลยนะครับอยากจะไปถึงแสนซับแล้วนะครับช่วยๆกันหน่อยนะครับมาโอเคถ้าเพื่อนๆเนี่ยกดกันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันเลยว่าการใช้งานอะไรต่างๆเนี่ยรูปร่างหน้าตาของมันเนี่ยในปี 2020 เป็นยังไงบ้างนะครับมาเริ่มกันที่เรื่องของดีไซน์นะครับรูปร่างหน้าตาของ iPhone X กันก่อนละกันแน่นอนครับตัวนี้เนี่ยเป็นแบบหน้าจอเต็มขอบเต็มตานะครับให้ขนาดหน้าจออยู่ที่ 5.8 นิ้วนะนี่ถ้าจะให้บอกว่าหน้าตามันเป็นยังไงลองเอาไปเทียบกับพวก 10s นะครับ11 Pro หันหน้ามาปุ๊บเนี่ยโอ้โห เหมือนกันเลยนะครับเรียกได้ว่าหน้าตามันเนี่ย ถือว่ายังร่วมสมัยยังทันสมัยอยู่นะครับถึงแม้ว่าผ่านมาแล้ว3ปีนะครับถือว่าไม่แตกต่างนะจับก็ดูโอเคดูโก้ดูเป็น iPhone รุ่นแบบหน้าจอเต็มขอบเต็มตาแบบเนี้ยไปเรื่อยๆนะครับและด้วยความที่หน้าจอของมันนะครับเป็นแบบ Super Retina HD นะครับเป็น panel แบบ OLED หรือว่า OLED นั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยก็ให้สีสันสวยสดงดงามนะครับคอนทราสต์จัดๆแล้วก็ความละเอียดเนี่ยถือว่าโอเคใช้ได้ในระดับ Full HD เนี่ยค่า PPI อยู่ที่ระดับ 458 เนี่ยก็ถือว่ามันคมมากแล้วนะครับสำหรับภาพที่จะเล่นในปี 2020 ตอนนี้นะ และที่สำคัญนะครับ หน้าจอตัวนี้เนี่ยยังมีระบบการใช้งานแบบ 3D Touch หรือว่า 3D Touch ที่เวลาเรากดหนักเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีฟังก์ชันอะไรบางอย่างออกมานะครับ อย่างเช่นการเล่นเกมเนี่ยเดี๋ยวจะมีคลิปที่บอกเกี่ยวกับการใช้งานว่า 3D Touch กับ Haptic Touch ที่อยู่ใน iPhone 11 นะแล้วก็ iPhone XR เนี่ยมันมีข้อแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวรอติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของขนาดนะครับ ถือว่ามันกำลังพอเหมาะพอดีเลยนะครับ ไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไปนะ 5.8 นิ้วเนี่ยก็ยังดูหนังดูอะไรได้เต็มตาแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปเนี่ยโอเคกำพอดีมือเลยนะครับสำหรับมือตี๋ไอนะ ในเรื่องของการกันฝุ่นกันน้ำนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแบบ IP67 นะครับ สามารถกันน้ำได้ลึก 1 เมตรนะครับ 30 นาที ซึ่งจริงๆ ก็ว่าเพียงพอแล้วนะ คงไม่มีใครที่จะเอามือถือเนี่ยไปจุ่มน้ำจริงๆ หรือว่าลงเอาไปถ่ายใต้น้ำเนี่ยเรียกได้ว่ามันก็ไม่ค่อยจะมีใครทำแบบนั้นหรอกนะครับ พวกกันน้ำกระเซ็นกันน้ำกระเด็นเงี้ยเอาไปวางในห้องน้ำแล้วเราอาบน้ำเผลอทำน้ำกระเด็นมันก็ยังโอเคมันก็ยังกันได้นะครับ แบบว่าใครติดเอามือถือเข้าไปในห้องน้ำไปฟังเพลงอะไรแบบนี้ไม่ถือว่ากันได้แต่ไม่เหมาะกับการเอาไปเล่นสงกรานต์หรือว่าไปจุ่มน้ำจริงๆ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจริงๆอ่ะมันอายุก็ประมาณ 3 ปีแล้วนะครับ ใครที่ซื้อมาเนี่ยก็ต้องระวังขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะ ถ้ายิ่งอายุมันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะครับ พวกตัวซีลกันน้ำต่างๆที่อยู่ในตัวเครื่องเนี่ย อย่างเช่นตัวซีลตรงแบบรูชาร์จอะไรแบบนี้ขอบปุ่มกดอะไรแบบนี้มันอาจจะเสื่อมสภาพไปได้นะครับ มันก็ยิ่งกันน้ำได้ประสิทธิภาพลดลงนะครับ ก็ทางที่ดีก็อย่าไปเสี่ยงอย่าไปโดนน้ำเลยดีที่สุดนะครับผม ในเรื่องของความแรงตัวเครื่องเนี่ยคิดว่าปี 2020 เนี่ยมันจะยังไหวไหมนะครับ บอกได้เลยว่าไหวนะครับ เพราะว่า CPU ตัวนี้เนี่ยเป็น A11 Bionic นะครับเป็นรุ่นเริ่มต้นของ Bionic ก็จริง แต่ก็ถือว่ามันยังไหวมากๆเลยนะครับ ดูจากอะไรนะ ดูจาก iPad ในปี 2019 นะครับ ตัว iPad Gen 7 เนี่ยเขายังใช้ชิป CPU A10 Fusion อยู่เลยนะครับ ซึ่งตัวนั้นเนี่ยใส่ไว้ให้ใน iPhone 7 นะครับ iPhone 7 Plus เนี่ยนี่ก็แปลว่าเขาก็ยังมั่นใจว่า CPU A10 เนี่ยยังไปได้อีกไกลนะฮะ แล้ว A11 เนี่ยโอ้ยังคงไปได้นานกว่า A10 Fusion แน่นอนนะครับมันสบายๆหายห่วง และก็แรมเนี่ยเขาให้มา3 กิก ซึ่งจริงๆแล้วมันเพียงพอมากๆเลยนะครับสำหรับในฝั่งของ iOS เนี่ยถึงแม้ว่าแรมเขาจะไม่เยอะนะครับ แต่เขามีการจัดการระบบอะไรต่างๆเนี่ยในการใช้ทรัพยากรของแรมเนี่ยได้ดีมากๆเลยนะครับ และในเรื่องของการเล่นเกมล่ะ การเล่นเกมเป็นยังไงของ iPhone X เนี่ยนั้นในปี 2020 นะครับ แต่ที่ตี๋ไอได้ลอง test มานะครับ เคยมีคลิปเนี่ย test เกม iPhone X นะครับ เล่น ROV เนี่ยได้กี่ตา ตัวนั้นก็เคยลอง test ไปแล้วนะครับ เรื่องการปรับภาพใน ROV เนี่ยเรียกได้ว่าปรับสุด frame rate สูง ปรับสุดดันสุดได้หมดเลยนะครับ ถ้าเป็นเกมอย่างเกม Call of Duty นะครับ ก็สามารถเรียกได้ว่าปรับเกือบๆจะสุดนะครับ ภาพก็สวยงามแบบ HDR นะครับ แล้วก็ frame rate เนี่ยปรับได้เกือบสูงสุดเลย ก็ถือว่าลื่นๆนะครับ แต่ถ้าใครอยากเล่น frame rate ในต่างๆในพวกเกมยิงปืนเนี่ยได้สูงๆนะเล่นลื่นๆนะครับ ก็ อาจจะลองปรับไปแบบในระดับต่ำสุดนะครับก็จะรีด frame rate ได้สูงสุดเลยนะครับซึ่งถ้าใครอยากดูการเล่นเกมเต็มๆเนี่ยเดี๋ยวไออาจจะทำคลิปแยกออกมาสำหรับ test เกมเจ้า iPhone X นี้แบบเต็มๆแบบจัดหนักหลายๆเกมนะครับเพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์มาบอกได้นะว่าอยากจะให้ test เกมอะไรนะครับผมแล้วถ้าถามว่ามันเล่นไปเยอะๆเนี่ยมันร้อนไหมบอกเลยว่า iPhone X ตัวนี้เนี่ยร้อนครับร้อนมากๆเลยพอเล่นไปนะครับสัก 3-4 ตาเนี่ยเครื่องนะครับเริ่มร้อนมากๆเลยนะครับจนแบบหลายๆตานะครับตาหลังๆเนี่ย frame rate ก็จะมีการ drop ลงมาอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับนี่ก็ยังคงเป็นปัญหาจากทาง iPhone X ตั้งแต่ตอนเปิดตัวมาเขาบอกว่าเครื่องเนี่ยร้อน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 นะครับเวลาเล่นอะไรหนักๆเนี่ยมันก็ยังคงความร้อนถึงแม้จะเป็นการอัปเดต iOS ต่างๆเนี่ยความร้อนตัวนั้นเนี่ยก็ยังมีอยู่นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อพิจารณาสำหรับใครที่จะซื้อไปเล่นเกมแบบหนักๆนะครับมาในเรื่องของการสแกนหน้าจอกันบ้างนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยตอนเปิดตัวมาใหม่ๆนะครับมีชื่อเสียงเรียงนามกันในด้านลบกันซะเยอะในเรื่องของการสแกนใบหน้านะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าสแกน Face ID ของตัวนี้เนี่ยช้ามากๆเลยนะครับจนหลายๆคนเนี่ยโอ้โหบ่นเยอะเลยนะครับแต่พอมาในปี 2020 เนี่ยมีการอัปเดตอะไรต่างๆนะครับ iOS ก็ถ้าเปิดตัวตอนนั้นก็เป็น iOS 11 นะครับตอนนี้ก็เป็น iOS 13 แล้วนะอัปเดตอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะครับทำให้การสแกนใบหน้าของ iPhone X ตัวนี้เนี่ยทำได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับใครที่คิดว่ามันจะยังคงช้าเหมือนเดิมเหมือนข่าวคราวเมื่อ3 ปีที่แล้วนะครับบอกเลยว่ามันเร็วขึ้นแล้วนะครับตัวนี้ที่ไอใช้เนี่ยมันสามารถสแกนใบหน้าถึงแม้ว่าเราปิดใส่หน้ากากได้ด้วยนะครับจากวิธีที่เคยทำคลิปสอนไปนะครับว่าสแกนใบหน้าแบบใส่หน้ากากยังไงนะครับตัว iPhone X เนี่ยถือว่าสแกนได้นะเพราะว่าตี๋ไอก็ใส่หน้ากากมาทำงานมาออฟฟิศต่างๆเนี่ยก็สแกนหน้าได้สบายๆเลยนะครับถึงแม้ว่าเราจะปิดหน้ากากใส่แมสนะครับผมมาต่อกันที่เรื่องของกล้องกันบ้างนะครับตัวกล้องของ iPhone X ตัวนี้เนี่ยก็เป็นแบบกล้องคู่นะกล้องเลนส์ wide แล้วก็เลนส์ telephoto นะครับให้ความละเอียดมาที่ 12 ล้านพิกเซลนะครับกล้องหน้านะครับก็เป็นแบบ True Depth นะครับเอาไว้สแกนใบหน้าได้อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับความละเอียดอยู่ที่ 7 ล้านพิกเซลนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูว่ารูปถ่ายจาก iPhone X เนี่ยในปี 2020 เนี่ยเพื่อนๆจะถูกใจกันบ้างหรือเปล่านะครับ ในส่วนของรูปภาพนะครับทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีในส่วนถ้าเราไม่ไปเทียบอะไรขนาดนั้นนะครับเอาลงโซเชียลเนี่ยถือว่าโอเค ใช้งานได้เลยนะครับ แต่ถ้าเราลองไปเทียบกับพวกฝั่งของ Android แล้วนะครับ อาจจะยังสู้ไม่ค่อยได้นะครับ ในเรทราคาตัวนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะบอกทีว่าราคามันราคาประมาณเท่าไหร่นะครับถ้าลองเอาไปเทียบกับพวก Android แล้วเนี่ย พวกรายละเอียดต่างๆนะครับ ความคมชัดหรือว่าในเรื่องของการเก็บทรงเก็บสีเนี่ยอาจจะสู้ไม่ค่อยได้เลยนะครับ และในเรื่องของกล้องหน้าเนี่ยมุมมองเนี่ยอาจจะแคบมากๆเลยนะครับสำหรับใครหลายๆคนเนี่ยสำหรับคนที่ชอบเซลฟี่เนี่ย iPhone X เนี่ยอาจจะไม่ตอบโจทย์แล้วนะครับ เพราะว่ามุมมองมันแคบมากๆเลยนะ ต้องยืดแขนไปไกลนะครับกว่าจะเห็นรายละเอียดให้เราเห็นด้านหลังได้อย่างชัดเจนนะครับ และที่สำคัญนะครับกล้องหน้าเขาเนี่ยโอ้โหมันเรียกว่าเรียวมากๆเลยนะครับโอ้โหรูขุมขนเนี่ยโผล่กันมาพรึบพรับเลยนะครับเอาเป็นว่าใครที่ชอบแบบสาย beauty นะสีผิวเปล่งปลั่งอะไรอย่างเงี้ย iPhone X ตัวนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ตอบโจทย์นะครับแต่ถ้ามาพูดถึงเรื่องของการถ่ายวิดีโอนะครับ ตัวนี้นะครับกล้องหลังเนี่ยสามารถถ่ายวิดีโอได้ถึง 4K 60 frame rate เลยนะครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆเนี่ยไปลองดูการถ่ายวิดีโอของ iPhone X ตัวนี้นะครับ ทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังเลยนะครับ ให้พิจารณากันดูนะครับว่ามันเป็นยังไงกันบ้าง
โอเค นี่คือการทดสอบอัดวิดีโอจาก iPhone X นะครับ ที่ความละเอียด 4K 60 frame rate นะครับ นี่ครับ การเดินนะครับ การอัดเสียงนะครับ เป็นยังไงบ้าง ท้องฟ้านะครับ ตอนนี้ก็ยามเย็นนะ เห็นแสงรำไร อาทิตย์จะลับโลกไป พระจันทร์จะโผล่ขึ้นมา เฮ้ย นี่ครับ สีท้องฟ้า ก้อนเมฆนะครับ การเก็บแสง เก็บสี วิดีโอ นี่การกันสั่นครับ นี่กำลังเดินอยู่เนี่ย วิ่งครับ นี่ครับ การโฟกัสก็เร็วใช้ได้เลยนะครับ อันนี้เป็นการทดสอบการอัดวิดีโอกล้องหน้านะครับ ที่ความละเอียด Full HD นะครับ 30 frame rate นะ นี่คือการเก็บสี เก็บแสง เก็บสัน เก็บเสียงของกล้องหน้านะครับ นี่ย้อนแสงก็ประมาณนี้นะครับ นี่แสงสีนะครับ สีเขียวๆ สีฟ้า ท้องฟ้าเอ่ย พระอาทิตย์นะครับ การโฟกัสหน้าต่างๆนะครับ แล้วก็ลองเดินนะ ตัวนี้นะครับไม่มีกันสั่นที่กล้องหน้านะครับ นี่คือลองวิ่งดูนะครับ โอเค
งานวิดีโอของ iPhone X ตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่ายังคงทำออกมาได้ดีมากๆ เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเทียบกับราคาตัวนี้นะ มันค่ายับในเรทราคานี้เลยนะครับในเรื่องของงานวิดีโอนะ 4K นะครับในด้านกล้องหลังส่วนกล้องหน้าเนี่ยจะถ่ายได้สูงสุดเนี่ย Full HD 30 frame rate เท่านั้นแต่ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับแต่ถ้าใครเป็นสาย vlog จริงๆเนี่ยมีอย่างหนึ่งที่ต้องบอกไว้เลยนะครับว่ากล้องหน้าตัวนี้เนี่ยจะไม่มีระบบช่วยกันสั่นในกล้องหน้านะครับสาย Vlog ที่เอาไว้ถ่ายตัวเองเนี่ยแล้วก็ด้วยที่มุมมองมันแคบด้วยนะครับ iPhone X นะอาจจะไม่เหมาะสำหรับคนที่ชอบถ่าย vlog นะครับผมมาในเรื่องของแบตเตอรี่กันบ้างนะครับการใช้งานแบตเตอรี่เนี่ยจากที่ไอได้ใช้จริงๆในชีวิตประจำวันนะครับถ้าเราเล่นโซเชียลอะไรต่างๆเนี่ยมันลื่นๆอยู่แล้วนะครับแล้วแบตเตอรี่เนี่ยสามารถทำให้เราเล่นโซเชียลเนี่ยได้ประมาณ 6-7 ชั่วโมงเนี่ยยังสบายๆนะถ้าเราเล่นแบบประมาณโซเชียลอะไรเฉยๆนะครับดูคลิปดูอะไรบ้างนะครับในชีวิตประจำวันเนี่ยโอเคแต่ถ้าเราลองไปเล่นเกมนะครับแบตมันก็จะได้ประมาณสัก 4-5 ชั่วโมงก็จะลดลงมานะครับถ้ายิ่งร้อนเนี่ยเล่นไปเยอะๆเล่นรัวๆๆๆๆๆไปเนี่ยแบตมันก็จะลดไวมากยิ่งขึ้นนะครับและหนึ่งเรื่องสำคัญนะครับ iPhone X ตัวนี้เนี่ยใส่ได้เพียงแค่ซิมเดียวนะครับเป็นนาโนซิมนะยังใส่2ซิม eSIM ไม่ได้นะครับถ้าใครอยากจะใช้งาน2ซิมเนี่ยอาจจะต้องยกระดับขึ้นไปเป็น iPhone XS ขึ้นไปนะครับซึ่งจริงๆมันก็ลักษณะหน้าตามก็คล้ายๆกันเลยนะครับแต่ราคามันก็จะสูงขึ้นอีกระดับหนึ่งนะครับมากันที่เรื่องที่หลายๆคนอยากจะรู้ว่าราคา iPhone X ตอนนี้เนี่ยมันเหลือเท่าไหร่แล้วบอกว่าเมื่อมันไปเทียบกับเรทราคาเนี่ยมันราคาเท่าไหร่กันแน่นะครับซึ่งราคาของ iPhone X นะครับมือหนึ่งเนี่ยมันหาไม่ได้แล้วนะครับที่ไอพยายามหาแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของ AIS นะครับ True DTAC นะครับ Power Buy Banana เนี่ยไม่มีเลยนะครับรู้สึกว่ามือหนึ่งเนี่ยไม่มีแล้วนะครับถ้าใครอยากจะใช้งานเนี่ยก็ต้องมองหาเป็น iPhone X แบบมือ2นะครับผมมือ2เนี่ยเราก็ต้องเช็คกันดีๆอีกทีนะครับว่าเจ้าของเก่าเนี่ยเขาใช้งานมาสมบุกสมบันขนาดไหนนะครับที่ไอ้บอกไปนะครับว่าถ้าซื้อมา3ปีแล้วเนี่ยพวกซีลอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะเสื่อมสภาพนะครับราคาเนี่ยต่ำสุดที่เห็นนะ64 กิกนะครับอยู่ที่ 12,900 กว่าบาทนี่แหละประมาณ 13,000 นะครับและในส่วนของความจุ256 กิกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 15,000 นะถ้าเป็นมือ2นะครับในราคานี้นะ 12,000 ถึง 15,000 เนี่ยอย่างที่บอกไปเมื่อกี้เรื่องของงานวิดีโอเนี่ยค่ายับเลยนะครับใครจะเอาไปถ่ายวิดีโอ 4K เนี่ยมันก็ยังถือว่าถ่ายได้นิ่งๆนะเฉียบๆนะครับก็มาสรุปนะครับว่า iPhone X ปี 2020 เนี่ยหรือ iPhone X เนี่ย มันยังน่าใช้อยู่ไหมนะครับในความคิดตี๋ไอนะสำหรับใครที่คิดว่าอยากจะลองมาใช้ทาง iPhone นะครับหันมาใช้ iPhone แล้วอยากได้แบบหน้าจอแบบเต็มขอบเต็มจอแบบนี้เนี่ยตัวนี้เนี่ยในราคาเรท 12,000 ถึง 15,000 เนี่ยก็ยังโอเคนะแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นมือ2นะครับก็จะถือว่าโอเคการใช้งานยังคงไปได้อีกไกลและมันจะใช้ได้กี่ปีดูจากการอัพ iOS นะครับปีนี้เนี่ย iPhone 6s เนี่ยอาจมีสิทธิ์จะได้อัพ iOS 14 นะครับนั่นก็แปลว่า iPhone 7 เนี่ยยังคงไปต่อได้ใน iOS 15 แน่นอน นะครับ iOS 16 เนี่ยอาจจะลุ้นๆกันอยู่นะครับ iPhone 8 ก็น่าจะเป็น iOS 16 ซึ่ง CPU เป็นรุ่นเดียวกับ iPhone X ไงประมาณ iOS 16 นะครับที่จะได้ไปต่อนะโอ้ก็ประมาณ 3-4 ปีเลยนะครับเรียกได้ว่ายังคงได้อีกยาวๆนะฮะแต่ก็มีปัญหาเรื่องของการจัดการความร้อนนิดนึงนะครับเรื่องนี้ก็ต้องไปพิจารณากันดูนะครับสำหรับ ตี๋ไอซ์เนี่ยก็ยังคงจะใช้ iPhone X ไปอีกสักพักใหญ่ๆเลยนะครับกว่าจะเปลี่ยนเครื่องนะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ถือว่ามีประโยชน์มากๆเลยนะครับสำหรับใครเนี่ยที่กำลังมองหาว่าจะซื้อ iPhone เต็มของเต็มจอนะครับคลิปนี้ก็อาจช่วยเพื่อนๆเนี่ยได้ตัดสินใจในหลายๆอย่างกับ iPhone X ตัวนี้นะครับอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยกันแชร์ไปด้วยนะครับเผื่อมีคนกำลังมองหาการรีวิวหรือว่ากำลังเล็ง iPhone X อยู่นะครับเขาจะได้รู้ว่าในปี 2020 เนี่ยมันยังน่าใช้อยู่ไหมนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมตอบคำถามให้ตี๋ไอซ์ด้วยนะครับว่าเวลาใช้มือถือ1เครื่องเนี่ยเพื่อนๆใช้กันกี่ปีนะครับนะและถ้าไม่เหลือบ่ากว่าแรงนะครับช่วยกันกด Subscribe แล้วกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานตี๋รีวิวด้วยนะโอเคสำหรับวันนี้ตี๋ไอซ์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ